ไม่มีเหมือนกูยิงแบบเวอร์อะ
ลูกสามหัวเฮ้ย
กูยิงเหมือนคนปกติยิง
ไม่
แล้วยิงแบบกวนตีนด้วยไอ้เหี้ยบางที
สามดาวออกมาก่อนเลยก่อนทีมจะจบ
ออกมาอุ่นก่อนอุ่นหัวก่อนให้เย็น
Regent Regent Esport อะ ชื่อช่อง
เอาเป็น Gmail Legend ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำ
ก็แหละ
ใครสร้างอ่ะ
มันเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยสร้างพวกนี้
สมัครให้เลย
ไอ้เหี้ยโต้ยังไม่ทันตัดเลย
พวกกูตัดไม่นานหรอกไอ้เหี้ยแต่ render นาน
หืม กูกูขี้เกียจตัดอะ
กูตัดแล้วไป render บ้านมึงได้ปะล่ะ
แล้วมึงจะส่งมาไงวะ <laughs> มึงจะ
มันส่งได้ปะ
เอาก็
ส่งไงวะ
ก็เอาไฟล์ไปดิมึงก็มีโปรแกรมที่ตัดอยู่แล้ว
ออกไปข้างล่าง
เออเอาไฟล์ไปจบ
ไปขึ้นไปล่างขึ้นไปบน เฮ้ยบ้านเข้า
ตาย
โอ้โหเหี้ยเหลือสี่ ไปบนไปบน
วางบีเด้อ
กลางกลางยิง
เอ้าแล้วมันยิงกูอะ
มันยิงกูไม่ตายไว้บนลงไว้บนลงกลางไว้บนลงกลาง
ไปบนไปบน
ไว้บนบ้านเรานะ
บนบ้านโดดแล้วโดดแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว สวยพี่
เออ
มาจะคุยกับไอ้โจ้เหี้ยวิ่งไปเจอกลางเกือบตายแล้วกู
Mission success.
โหลดตัวนี้มาไว้ดิ
Okay, let's go.
จะตัดใน Premiere ดิ
พี่แม่ปอเหรอ
คอมกูไม่ คอมกูไม่ดี และ Premiere มันก็กระตุก
โอ้
เจ็บตัวนึง
ล่างเข้า
ใครร้านกู
สวย
<laughs> ตายจนระเบิดจนได้ในเชี่ยนี่
โอ้ บีบีบี เฮ้ย
เอ้ากำลังจะวาง
แมปนี้เข้ามาก๊อตว่ะ มาแบบเงียบ
Mission success.
โคตรกระตุก ทำไมกูกระตุก อ่ะ
All right, let's move out.
แบงค์อัดแต่กูกระตุก
ๆแมปแมปมันเป็นแมป
เฮ้ย
ตุ่ม
โอ้ยเฮียระเบิด
โอ้ไอ้เหี้ยยกปืนมาโดนกูอีกไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ได้สัตว์ยอมเป็นไป
Double kill.
ไว้แล้ว มึงไม่ตายวะน่า
ยาวยาวแบงค์อยู่ยาว
ยาว โอ้โห ไอ้เหี้ย
Triple kill.
ตึบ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 ไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยให้ในบี
Head. All right, let's move out.
เดี๋ยวสักพักได้กูจะเต็มแล้วได้ดีเนี่ย
นั่น ยาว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 
เฮ้ยเอาเหี้ยตาย
บ้าน
ยาวยาวยาว
ไวบนไวบนระวังไวบน
ยาวเจ็บอยู่หน่อยนึง
ตรงรถอะพี่ตัวนึง
บนบ้านของแกง
กองแก๊งพี่ข้างในอะ พี่มายืนแถวนี้พี่อันตราย
โอ้เม็ดเดียว
เออ
เฮ้ยเออ
ไอ้เหี้ยตกใจกำลังหนีตัวนั้น
เดี๋ยวยืนแถวนั้นนะพี่โดนเรื่องไหนทางนะ
Mission fail.
กำลังจะวิ่งหนีตัวนั้นมันมาทางนี้
ยาวไหม
ยาวไว้ก็ได้
ยาวมีสามดาวดัก
เหี้ยน้อยนา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ช่างแม่งมันดิ
ไว้ล่างพี่มันเล็งอยู่ สู้ๆนะเดี๋ยวตามไป
ทำดาวซ้ายโอ้ยเหี้ยในบีในบี
เยอะ
โอ้
ไว้ล่างมีนะพี่เก่งเอาหลังพี่
อยู่บีอยู่บีมาต่อยเนี่ยต่อยเนี่ย
ไปบีอีกตัวหนึ่ง
ไปบีพี่
โอ้โหเยอะ
สองตัวเลย
บีสองบีสองเอาเอเลยมั้ง
แยะไปหมด
ขวา ซ้าย เอา
ประจำเลย
ไม่ได้ซ้ายขวาเลย
ปิดช็อกโกแลตมี ใหญ่กูเล่นนะไอ้เหี้ยเดโม
Mission fail.
จ็อกโกเล
Okay, let's go.
ไม่มีหัวคิดไอ้เหี้ยต้องหัวมันก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยกลางดังโต๊ะกลางอยู่ทิศเลยซ้าย ยาวตาย
บ้านตัว
ไปมี ไปอ่านนะ
โอ้เหี้ยเลือดเหลือหนึ่ง
อุ้ยหน้ากลาง
เล่นมันคือช็อกโกแลต โอ้ยเหี้ยกลางกลาง กลางอยู่ทางขวาเว้ย พี่เก่งอยู่ขวาพี่ ยาวก็มานั่น
ใครยิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่เอ
โอ้อยู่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 ประตูแดง
เดินก็ช้าหรอไม่ทันหรอก
ไอ้เหี้ยตกใจ
เยอะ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 
<laughs> อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
อยู่
เนี่ย
มันกำลังวิ่งเข้ามาดีเหี้ย
เครื่องค้างเครื่องค้าง
แล้วดุดเลยแล้วดุดเลย
ดูประตูแดงไอ้แดงลั่นมาดี
เหี้ยตกใจอะ
อยู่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 
ทางซ้ายแล้วโต๊ะระวังระเบิด
อืมทางขวามีนะไอ้ตรงใต้สะพานอะ
ใต้สะพานมีตัว ร้อยนัดตายยัง
ไอ้เหี้ยระเบิด
เปิดปิดจ้า
ยาว
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยาว
ไอ้เหี้ยสองตัวเอาไงดีเพื่อน อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยได้สองหัวเฉย
เอาแล้ว
มันยืนมันยืนอยู่ระนาบ
เอาแล้ว
บน
เดียวกัน
มามามา
มาว่าข้างบน
ไอ้เหี้ย
เอาเลย จัดไฮไลท์
เออ โอ้โห
เหี้ยลูกหมดไอ้สัส
ลูกหมดคือนรก
เนี่ยจริงฟันกูดิควาย
อันนี้มันเทนได้แล้วด้วย
กินได้แล้ว
เออคือแล้วแล้ว
มันไม่โอ
กินแล้วก็จบ
เจ็บหนัก กลางมาเต็มเลย
โอ้ยกลางสามสี่ตัวสามตัว
แม่งเอ้ยโดนระเบิดตายก่อน
เฮ้ย กลางสามตัว นั่นนั่นนั่น ลงสะพานไปยิงไหม
โอ้อยู่ใต้สะพานตัวนึง
ใต้สะพาน
เลือดเต็มคู่นะตอนนี้
แต่นี่ก็บอกว่าใต้สะพาน
อืมบอกใต้สะพาน
ไปไปข้างหน้าแล้วพี่
อันนี้
ขวา ซ้าย
ซ้ายมีตัวขวามีตัว
เหมือนจะตามพี่มา แม่งจังหวะมาเจอกันพอดีเลย
โอ้ยดีจังด้วย
ลุมยิงเลย
ยาวไหมหรือไงดี
Mission fail.
ยาวยาว
ยาวดีกว่า ยาวไวเลยแม่งดัน
บุกไวไปเลย
แม่งอยู่กลางเยอะ
กลางอยู่
ยาวมีสามสามดาวแม่น
ตรงไหน
มันจะวิ่งตัดอ่ะ
ซ้าย เบิร์ดระเบิด โอ้เหี้ยมันติดว่ะ
อืมข้างบน โอ้ตอนนี้บีเยอะ
ซอยซอยซอย
โอ้ยเหี้ยปืนแม่งหนักจัง
ซอยซอยตัวนึง
ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวเจ็บคู่นะพี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
วางเลยก็ได้
ลงยาวลงลงยาวลงยาว
วางเลย เปิดมุมหน่อยนะพี่
เออตัดตัด
โอ้ยเหี้ยอยู่แบบนี้เหมือนจะ
อยู่ห้อง
ไอ้เหี้ยดุ้งเลยหันมาจะเอ๋พอดี จะเอา
ไปเอเนี่ย
เอ้ย
เอ้ยแน
เอ้ย
Red team win.
่
อันแน่
อันแน่ได้ข่าวชอบเล่นเครื่องไหนทราบ
ทำไมมึงก็กูเห็นตั้งนานแล้วกูเห็นตั้งแต่ตอนที่ไอ้เนี่ยพี่แจ็ควางกูอยากดูว่าพี่แจ็คเขาจะเห็นไหม
ไปหันหลังมาพอดีจะเอ๋
กด F ปั๊บ
สะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยอะ
เออ กูกูเห็นมันนั่งหมอบอยู่ไอ้อะ กูจะดูดิพี่แจ็คจะเห็นอะไรสักกูก็เลยเดินบนเลย
เดี๋ยวเรามีตั้งกี่บ้างแปดบ้างหกบ้างหกบ้างสองขีดสามดาวเอ้ยสามดอกหนึ่งดาว
เราเยอะกว่าอยู่แล้ว
แต่มันทองอะเยอะมากเลย เราเงินทั้งแคนมีทองตัวเดียว
อย่าหวังอะไรกับทองแคนเรามาก
เฮ้ย
เรามีเงินแล้วนะพี่
อืม
ฮะ
อ้าว
เงียบ
เงียบ ก็ก็อยากรู้มันพูดอะไรต่อเลยเงียบเลยเยอะ
ลุ้นเหมือนกันลุ้นเหมือนกัน
มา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 
วันนี้ไม่มีใครจ่องข้องเลยเลย สาเล้ง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซาเล้งมาจากไหนวะ
สาเล้ง
แอลแปด แอลแปดซาเล้ง
ฉีกฉีกฉีก
อ๋อซาเล้งซาเล้งสี่สูบ
เออ
ฉีกออกมาซะงั้นอ่ะ
แบบซาซาเล้งไทเทอะพี่
ตอนนี้มาน้อยจะมาเหนือเว้ย
แล้วล้อล้อเป็นอะไรโต้ซาซาเล้งล้ออะไร
ฮะ
ล้ออะไรซาเล้งอะ
ตะเลงรอรถอยู่
กลางหนึ่งกลางหนึ่ง
ยาวสอง
เอื้อแตกยาวสอง
เอือแตกยาวหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยกลาง พอดี
เฮ้ย
Okay, let's go.
ไม่ไปแล้วยาวอ่ะ
ตามมา
เราต้องการแบบหนาๆเลยอะเกมเนี้ย
แงนแงน
แบบนี้เล่นนะนะไม่ได้เลย
หลบรอยาวมา
บนเข้า
เป็นรอดัน
เอ้ยเข้าหลังตัว
เข้าไปอีกตัวนะพี่ระวัง บนน่าจะเข้าเอแล้วนะระวัง
ตายแล้วตายแล้ว
มันมีตัวผู้ชายอะตายยัง
ตายแล้ว
อ๋อตายหมดแล้วนี่หว่าเฮียเหลือตัวเดียว
ไอ้พี่อยู่อยู่ซอยอยู่ซอยซอย
อยู่บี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  รุนแรงแน่เอออยู่บีอยู่บีเอออยู่บี
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาเอาเอามันเอามัน
เออมันต้องตายสักคนหนึ่งอะ
เออเอามันเอามัน
มันก็ต้องตายสักคนหนึ่งอะว่ากระสุนเยอะขนาดนี้
ก่อน
ซอยซอย
ไหนวะ
เออเอามัน
โอ้โหเหี้ย สุดท้ายแล้ว
เออ
เอามาเลยเอามาเลย
เยี่ยมต้องตายสักคนอะ หรือพี่แจ็คจะถือก่อนเลยหลังพี่แจ็คพี่แจ็ค
ใครลม ลมใครเข้า
เออทางนั้นพี่แจ็ค
เอ้ย
Okay.
อ้าวจบแล้วเหรอ
อืมอืม
ลมไหมใครเข้า
จบแล้ว
ไอโต้เหรอ
ลมกู
Let's go.
เงยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูล่างเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมดูบอลเนี่ย
ได้ยินเสียงพัดลมไหมล่ะจะได้สั่งกัน เฮ้ยยาวมายาวมา เอ้ย
กลางสองตัวกลางสองตัว
เอา
อ่า
โอ้ยมันไม่ตายแล้วตัวมันถึงแค่ละ
พี่โดดลงไปเลยโดดลงไปเลยกลางโดดไป
กูใส่หัวกระสุนนะเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าพี่เห็นละเออ
เอ้ย
อ่าอ่า
ด้วย
เอา
โอ้ลูกหมดไอ้เหี้ยตกใจ
เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วสองตัวนะ
เอา
กูก็เจ็บไม่แพ้มันหรอก
เหลือพระนครคนเดียว
โอ้มันเจ็บกว่ากู
เอา
เอา
ที่
เนี่ย
พระนครแตก
นั่นไง
นักเลงแตกซะแล้ว
Mission fail.
ไป
เล่นซะไหนตัวเตอ
เฮ้ยเชี่ยมันถึกแล้วล่ะ
Okay, let's go.
ตัวของเต็มเนาะ
เต็มที่อะไรตัวตัวไม่เต็ม
พี่ พี่เออเออดูแล้ว
เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวลงล่าง
ตัวแบบกูนี่แหละ
เฮ้ยยาวมา
เออ
อีกว่าล่ะ ว่า
เออพี่อยู่ตรงนั้นก็ได้ช่วยผมได้
ว่าล่ะ เออยาวมาอีกตัว
มีแล้วพี่ บนบนบน อ้าว
เออโหด
เอา เอา
เออเอา
เอา เย็ดเป็ด
อะไรวะ
โหดเวลาโหดเวลา
พี่
เย็ดเป็ดตกใจพี่
Okay,
กดเอฟ
ท่านะ
let's go.
สองที หัวแตกอ่ะ
หัวแตกหัวแตก
<laughs>
กดเอฟ
คนที่ไหน
สองทีหัวแตก
เอ้าไม่ตาย บนเข้าพี่
วาร์ปอ่ะ
เอาล่างก็เข้าพี่เอาล่างดีกว่า
วาร์ปว่ะ ยาวยาวไปตามแยก
เฮ้ยพี่แจ็คนั่นแหละเออพี่
เฮ้ยตัวตัวเออ แตกหมดละหัวแตก
เหี้ยตกใจ
อย่าหลังพี่เต็มเลยพี่ อ้าวหลังไอ้ตัวนี่วะ
หน้ามันตัว
จ้าเอ๋
เอาเหลือกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ขึ้น ขึ้นเอไปตัวนึง
ใช้เลย
ตายแล้วไม่น่ารอดตายนี้
ขึ้นเอไปสองตัวละ อีดอ
หัวไม่น่ารอด
อยู่น่าจะอยู่บนน่ะน่าจะอยู่บนตัวนี้
Bomb has been planted.
ไปเสียงเอ้ย
เช็คกลางด้วยเด้อ โอเคไม่มีผ่านเดี๋ยวสอง
ไปกี่ตัว
โอเคผ่านผ่านไปตาต่อไป
ไม่น่ารอด
อืม อืมอืมอืม
เอา
All right, let's move out.
มีใครจะไปดูบนไหม
กูกู
เออเอาเลย
มึงดูกลางแทนกู
ยาวมาอีกแล้ว
บนยาวโอ้บนมาเฮีย
โอ้ย
มันเฮียเกินเปินมันไหนสัตว์
ยาวสองยาวสอง
สองสองสองบนสอง สวยสวย
Headshot.
น่าจะลงล่างไปตัวงวะ น่าจะลงล่างมาตัวจริงด้วย
ลงล่างมาตัวหนึ่ง
Chain headshot.
ยืนทำอะไรอะ อยู่ไหน
เออ
โอ้โห
ดู
นักเลงเก็บหมดเลยอะ ว้าว
เย้นักเลงไม้ฟาดหัวแม่ง
Okay, let's go.
โอ้
ดูเอาบนใหม่เลยพี่ดูบนเลย
แต่มันเล็งลาย ไปเติบครับ
บนแตก
ใครได้บาเลตวะ
ตั้ง ลงมาแล้ว
กลางกลางสามตัว
โอ้โหเหี้ยเยอะ บนก็มา กูปาดให้สามตัว
กลางกลางสองตัวสองตัวท้าย ยิงเลยเออ
เอา กูตายว่ะ
เออ
<laughs>
ตายพร้อมกันเลยนี่
Mission success.
ก๋วยเตี๋ยวเลย
เอ้ยทำไมเอาจังนะ
Okay, let's go.
วาล่างระวังเข้านะ
โอ้ยเหี้ยกระโดดไอ้สัตว์
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้ากลาง
ไม่กระสุนมึงเยอะไปปะ
สามแยกคู่
เหี้ย
บนกับเขา
ประตูคู่ประตูคู่
Headshot.
โอ้ยิงไม่โดน
ของแกง ของแกง แกงนะ กูบอกแล้วว่า
Triple kill.
ห้องแดงห้องแดง
Chain killer.
เออ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เอ้า
หมดแล้วเหรอ
Blue team win.
ชนะเลยชนะ
สุดยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยยิงจบแบบงง
ยอด เสียดแยด
ขีดแล้วสามขีดแล้ว
สุดยอด
เจอ
เย้ดีใจจังเลย
จบคลิปอ่ะ สวัสดีครับ